สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับซีรีย์พาไปเรียนจีน อี พี ที่สองนะคะ เรื่องรักนิรันดร์ราชันมังกร ชื่อภาษาจีนก็คือ 遇龙 นะคะ เรามาตอบประโยคที่น่าสนใจประโยคที่ สี่สิบเอ็ด ถึง แปดสิบ กันค่ะ ประโยคที่ สี่สิบเอ็ด 似曾相识的感觉似曾相识的感觉แปลว่าเหมือนเคยพบเจอมาก่อน ซื่อเฉิงเซียงฉือ แปลว่าเหมือนเคยพบเจอ ประโยคที่ สี่สิบสอง หลงหวางฮุ่ยเป๋าหู้ทาเตออ้ายเหริน หลงหวางฮุ่ยเป๋าหู้ทาเตออ้ายเหริน แปลว่า เจ้ามังกรจะปกป้องคนรักของเขา เป๋าหู้แปลว่า ปกป้อง อ้ายเหรินแปลว่า คนรัก ประโยคที่ สี่สิบสาม你本来也无需报恩你本来也无需报恩แปลว่า เดิมทีท่านไม่จำเป็นต้องตอบแทนบุญคุณ เปิ่นหลายแปลว่า เดิมที ประโยคที่ สี่สิบสี่我对你的心愿根本就不是恩我对你的心愿根本就不是恩แปลว่า ใจที่ข้ามีต่อเจ้าที่จริงแล้วไม่ใช่บุญคุณ เอินแปลว่า บุญคุณ ประโยคที่ สี่สิบห้า那你知道什么是洞房吗那你知道什么是洞房吗แปลว่า งั้นเจ้ารู้ไหมว่าอะไรคือเข้าห้องหอ 洞房ก็คือการเข้าห้องหอ ประโยคที่ สี่สิบหก你快看星玄运你快看星玄运แปลว่า ท่านรีบดูสิ ดาราทรงกลด ซิงเฉียนยุ่นก็คือ ดาราทรงกลด ประโยคที่ สี่สิบเจ็ด我没有其他心愿了我没有其他心愿了แปลว่า ข้าไม่มีความปรารถนาอื่นแล้ว ซินย่วนแปลว่า ความปรารถนา ประโยคที่ สี่สิบแปด世间最纯洁无私的爱世间最纯洁无私的爱แปลว่า ความรักที่บริสุทธิ์ไร้ซึ่งความเห็นแก่ตัวที่สุดในโลก ฉุนเจี๋ยแปลว่า บริสุทธิ์ อูซือแปลว่า ไร้ความเห็นแก่ตัว ประโยคที่ สี่สิบเก้า太没劲太没意思了太没劲太没意思了แปลว่า ไม่น่าเบื่อ ไม่น่าสนใจไปหน่อยหรอ 没劲แปลว่า น่าเบื่อ ประโยคที่ ห้าสิบ你别瞎说你别瞎说แปลว่า อย่าพูดจาซี้ซั้ว เซียชัวแปลว่า พูดจาซี้ซั้ว ประโยคที่ห้าสิบเอ็ด你从此就忘了吧你从此就忘了吧แปลว่าจากนี้เจ้าจงลืมเสียเถอะ ว่างแปลว่าลืม ประโยคที่ห้าสิบสอง我只是想你无忧无虑地过一生我只是想你无忧无虑地过一生แปลว่า ข้าก็แค่อยากให้เจ้าอยู่อย่างไร้กังวลไปชั่วชีวิต อูโย อูลี่ แปลว่า ไร้กังวล ประโยคที่ห้าสิบสาม传闻不如眼见传闻不如眼见แปลว่า ได้ยิน ไม่สู้เห็นกับตา ประโยคที่ห้าสิบสี่你你这是传说中的吃醋你你这是传说中的吃醋แปลว่า ท่าน ท่าน มีอาการที่เขาเรียกว่า หึง 吃醋แปลว่า หึง ประโยคที่ห้าสิบห้า我看你们是在血口喷人我看你们是在血口喷人แปลว่า ข้าว่าพวกเจ้าใส่ร้ายผู้อื่น 血口喷人แปลว่า ใส่ร้ายผู้อื่น ประโยคที่ห้าสิบหก你跟青青还猫抓耗子你跟青青还猫抓耗子แปลว่า ท่านกับชิงชิงยังเล่นแมวจับหนู 猫แปลว่าแมว 耗子แปลว่าหนู ประโยคที่ห้าสิบเจ็ด此地风凉别待太久此地风凉别待太久แปลว่า ที่นี่อากาศเย็น อย่าอยู่นาน เฟิงเหลียงแปลว่า อากาศเย็น ประโยคที่ห้าสิบแปด毁坏公物毁坏公物แปลว่า ทำลายสิ่งของสาธารณะ กงอู้แปลว่า ของสาธารณะ ประโยคที่ห้าสิบเก้า但是绝对不会认错的但是绝对不会认错的แปลว่า แต่ว่าไม่มีทางจำผิดเด็ดขาด认错แปลว่า จำผิด ประโยคที่หกสิบ我会一直陪着你我会一直陪着你แปลว่า ข้าจะอยู่เคียงข้างเจ้าตลอดไป 一直แปลว่า ตลอดไป ประโยคที่หกสิบเอ็ด爹一定把你养得水灵水嫩的爹一定把你养得水灵水嫩的แปลว่า พ่อจะต้องเลี้ยงเจ้าให้มีน้ำมีนวล水灵水嫩แปลว่า มีน้ำมีนวล ประโยคที่หกสิบสอง爱情不是绵上添花爱情不是绵上添花แปลว่า ความรักไม่ใช่การเติมดอกไม้บนผืนผ้า ฮวา แปลว่า ดอกไม้ ประโยคที่หกสิบสาม而是患难与共而是患难与共แปลว่า แต่เป็นการร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน 患难与共แปลว่า ร่วมทุกข์ร่วมสุข ประโยคที่หกสิบสี่更不是自私占有更不是自私占有แปลว่า ยิ่งไม่ใช่การครอบครองอย่างเห็นแก่ตัว จื้อซื่อแปลว่า เห็นแก่ตัว ประโยคที่หกสิบห้า而是长情保护而是长情保护แปลว่า แต่เป็นการปกป้องอย่างมั่นคง เป่าหู้แปลว่า ปกป้อง ประโยคที่หกสิบหก你是个庸医你是个庸医แปลว่า เจ้าเป็นหมอกระจอก ยงยีแปลว่า หมอกระจอก หรือว่าหมอเถื่อน ประโยคที่หกสิบเจ็ดตี不动我不动ตี不动我不动แปลว่า ศัตรูไม่ขยับ ข้าไม่เขยื้อน ต้องแปลว่า ขยับเขยื้อน เคลื่อนไหว ประโยคที่หกสิบแปด这就是真实与梦想的区别这就是真实与梦想的区别แปลว่า นี่คือความแตกต่างของความจริงและความฝัน 真实แปลว่า ความจริง 梦想แปลว่า ความฝัน ประโยคที่หกสิบเก้า我们的友谊没有变นะ我们的友谊没有变นะแปลว่า มิตรภาพของเราไม่เคยเปลี่ยนนะ 友谊แปลว่า มิตรภาพ ประโยคที่เจ็ดสิบ也不能相信男人的这张嘴也不能相信男人的这张嘴แปลว่า อย่าเชื่อปากของผู้ชาย เซียงซิ่นแปลว่า เชื่อ ประโยคที่เจ็ดสิบเอ็ด长痛不如短痛长痛不如短痛แปลว่า เจ็บปวดนานมิสู้เจ็บปวดระยะสั้น ฉางท่งแปลว่า เจ็บปวดนาน ต่วนท่งแปลว่า เจ็บปวดสั้น ประโยคที่เจ็ดสิบสอง断之而后快断之而后快แปลว่า ตัดทิ้งเพื่อความสุขภายหลัง ต้วนแปลว่า ตัด ประโยคที่เจ็ดสิบสาม他又不是第一次逗你他又不是第一次逗你แปลว่า เขาไม่ใช่ครั้งแรกที่ล้อเจ้าเล่น 第一次แปลว่า ครั้งแรก ประโยคที่เจ็ดสิบสี่活得如此闪耀活得如此闪耀แปลว่า มีชีวิตอยู่อย่างเจิดจรัสเช่นนี้ 闪耀แปลว่า เจิดจรัส ประโยคที่เจ็ดสิบห้า也算是不枉此生也算是不枉此生แปลว่า ก็ถือว่าไม่เสียชาติเกิด 不枉此生แปลว่า ไม่เสียชาติเกิด ประโยคที่เจ็ดสิบหก他不主动找你，你就主动找他他不主动找你，你就主动找他แปลว่า เขาไม่มาหาท่าน ท่านก็เป็นฝ่ายไปหาเขา 找แปลว่า หา ประโยคที่เจ็ดสิบเจ็ด狱卒是女孩的隐私狱卒是女孩的隐私แปลว่า เท้าหยกเป็นส่วนปกปิดของสตรี 隐私แปลว่า ปกปิดหรือว่าเป็นความลับ ประโยคที่เจ็ดสิบแปด我不许你这样伤害自己我不许你这样伤害自己แปลว่า ข้าไม่อนุญาตให้เจ้าทำร้ายตัวเองแบบนี้ 伤害แปลว่า ทำร้าย 自己แปลว่า ตัวเอง ประโยคที่เจ็ดสิบเก้า我已经有心上人了我已经有心上人了แปลว่า ข้ามีคนในดวงใจแล้ว 心上人แปลว่า คนในดวงใจ ประโยคที่แปดสิบ但我会永远在你身边但我会永远在你身边แปลว่า แต่ข้าจะอยู่ข้างกายเจ้าตลอดไป永远แปลว่า ตลอดไป วันนี้ก็จบประโยคที่ สี่สิบเอ็ดถึงแปดสิบ แล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ แล้วมาเจอกัน อี พี ที่สามนะคะ